ท่านอ้นทำบัตรประชาชนครั้งแรก พร้อมพาสปอร์ตไทย ภูมิใจเป็นคนไทย เป็นคนเมืองนนท์แล้วนะ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เฟซบุ๊กของคุณชมพูนุชได้โพสต์ภาพท่านอ้นวัชเรศรพร้อมข้อความระบุว่า บัตรประชาชนใบแรกร้อนๆ และพาสปอร์ตไทยร้อนๆ มาแล้วจ้า ถ้าทางงวดนี้อีฉันจะหมดเงินไปกับค่าหวยเยอะเลย เลขบัตรประชาชนเอ่ย เลขพาสปอร์ตเอ่ย เลขที่อยู่ในทะเบียนบ้านเอ่ย เลขทะเบียนรถเอ่ย เลขลอตเตอรี่เอ่ย เลขโรงแรมเอ่ย เลขจากวันเกิดเอ่ย เลขอายุเอ่ย สรุปจะซื้อตัวไหนดีเอ่ย ทางนี้ท่านอ้นได้เข้าไปคอมเมนต์ว่า ระวังจะหมดตัวโทษผมไม่ได้นะ โดยก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมท่านอ้นได้ให้สัมภาษณ์กับเดลินิวว่า เมื่อเช้าเข้าไปทำบัตรประชาชนที่นนทบุรี เพราะเป็นบ้านที่อยู่เมืองนนท์ภูมิใจดีใจที่เป็นคนไทย ตอนนี้เป็นคนเมืองนนท์แล้วนะ
ด้านขวาด้านซ้าย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ